โรงเรียนบ้านกุยแหย่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่เปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยหกสิบ คน ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สามสิบสอง คน และบุคลากรทางการศึกษา แปด คน มีนายมาโนช พฤทธิกุลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุยแหย่ นักเรียนของโรงเรียนบ้านกุยแหย่ มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เช่น พม่า มอญ กะเหรี่ยง และชาวไทยอีสาน วัฒนธรรมประเพณีและความเป็นอยู่จึงมีความแตกต่างกัน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านกุยแหย่ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชนบท มีต้นไม้ร่มรื่น มีบริเวณโรงเรียนจำนวน สี่สิบแปด ไร่ ซึ่งเป็นบริเวณที่กว้างขวาง มีร้านค้าหน้าโรงเรียนหลายร้าน และนักเรียนจำนวนมาก จึงมีปัญหาขยะที่เพิ่มขึ้น ในฤดูแล้ง นักเรียนจะต้องกวาดใบไม้ที่ผลัดใบเป็นจำนวนมาก สภาพที่เกิดจากการที่นักเรียนซื้อน้ำและอาหารต่างๆมาบริโภคในโรงเรียน ขยะที่เกิดจากการปรุงอาหารและการรับประทานอาหารของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนสกปรก และมีปัญหาเรื่องการกำจัดขยะที่ถูกวิธี จากสภาพปัญหาดังกล่าว ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ได้ร่วมกันหาวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้อง จึงได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School มีการวางแผนดำเนินการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจเรื่องการลดและการคัดแยกขยะมูลฝอย ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ทางโซเชียลมีเดีย แผ่นพับ จัดป้ายนิเทศ ประกวดเรียงความ วาดภาพ และจัดทำหนังสือเล่มเล็กเกี่ยวกับการลด คัดแยก การใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย การบูรณาการในหลักสูตรการเรียนการสอน และความเหมาะสมขององค์ความรู้ ได้นำกิจกรรมการลด คัดแยก และใช้ประโยชน์จากขยะ มาสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพและเทคโนโลยี กระบวนการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ในระดับห้องเรียน นักเรียนได้ร่วมกันคัดแยกขยะลงในถังที่จัดไว้ในแต่ละห้อง และนำไปใส่ในตะแกรงขยะที่โรงเรียน เพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป การคัดแยกเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร จากโครงการอาหารกลางวัน ได้นำมาคัดแยกและนำมาเลี้ยงหมูพันธุ์เหมยซานของโครงการเกษตร การลดการใช้กล่องโฟมและแก้วพลาสติก โรงเรียนได้ดำเนินการให้นักเรียนมีแก้วส่วนตัวของตนเอง เวลาซื้อน้ำหรือดื่มน้ำ จะได้ใช้แก้วส่วนตัวเพื่อลดการใช้แก้วพลาสติก โรงเรียนบ้านกุยแหย่ได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลลิ่นถิ่น ในการลด คัดแยกขยะ โดยนำกรงตะแกรงมาใส่วัสดุที่คัดแยกแล้วให้กับโรงเรียน และมาเก็บขยะให้กับโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านกุยแหย่ได้ให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองหมู่ที่สอง ที่เข้าโครงการประกวดหมู่บ้านห้าสอ โดยนำนักเรียนร่วมเก็บขยะกับชาวบ้าน ทำความสะอาดถนนในหมู่บ้าน และร่วมประเมินบ้านในหมู่ที่สอง เพื่อหาบ้านตัวอย่างห้าสอ และทำให้หมู่บ้านสะอาดขึ้น โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมให้นักเรียนเก็บขยะมาแลกกับดินสอ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการเก็บขยะที่ทำให้บริเวณโรงเรียนสกปรก และฝึกให้นักเรียนรู้สึกไม่รังเกียจขยะเป็นการส่งเสริมการทำความดีของนักเรียน กิจกรรมซุปตารักโลก เป็นกิจกรรมเสริมแรงที่บ้านและชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นต้นแบบ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยมีคณะกรรมการกลั่นกรอง ประกาศผลและมอบรางวัล จากปัญหาของไฟป่า ทำให้เกิดไฟไหม้ป่าสักหลังโรงเรียน ทำให้ต้นไม้บริเวณโรงเรียนเสียหาย เกิดผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน อันเกิดมาจากฝุ่นควัน ส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ จากปัญหานี้ โรงเรียนได้ร่วมกับชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน เทศบาล ร่วมกันแก้ไขปัญหาในระยะยาว กับการสร้างลักษณะนิสัยให้เกิดกับนักเรียน ให้มีความรักต้นไม้ ปลูกจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่า และร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ โรงเรียนบ้านกุยแหย่ ได้จัดกิจกรรมการลด การใช้ซ้ำ และการคัดแยกกลับมาใช้ใหม่ โดยให้นักเรียนใช้แก้วส่วนตัวมาซื้อน้ำ ซึ่งพบว่าช่วยลดขยะจากแก้วน้ำพลาสติกได้มาก ส่วนการใช้กล่องโฟม ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ร้านค้า ร่วมมืองดการใช้โฟม พร้อมกับรณรงค์ให้นักเรียน กลับมาใช้ถุงผ้าของชาวกะเหรี่ยง ที่ทอจากผ้าท้องถิ่น กิจกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ ในการดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ โรงเรียนบ้านกุยแหย่ ได้ใช้ไส้เดือนในการกำจัดเศษผัก สุกรกำจัดเศษอาหารที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวัน และจระเข้กำจัดไก่ที่ตายจากการเลี้ยง หรือเรียกว่าถังขยะมีชีวิต ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมน้ำหมักชีวภาพ เป็นกิจกรรมที่ใช้เปลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เศษผัก เศษอาหารที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวัน และเหลือจากนักเรียนรับประทานอาหาร มาผ่านกระบวนการหมัก เป็นการกำจัดขยะอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี ส่วนกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ได้ดำเนินการในภาคเรียนที่สอง เนื่องจากจะต้องใช้ใบไม้ที่ร่วง มาหมักทำเป็นปุ๋ย เมื่อย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยหมัก ก็จะนำไปใช้ในแปลงเกษตรอินทรีย์ของโรงเรียน กิจกรรมการจัดการขยะรีไซเคิล โรงเรียนบ้านกุยแหย่ ได้ดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะ ซึ่งจะรวบรวมขยะที่ได้คัดแยกออก นำไปขายแม่ค้าที่รับซื้อ และนำมาเป็นรางวัล ให้กับนักเรียนที่เรียนดี และนักเรียนที่ประกวดซุปตารักโลก กิจกรรมการกำจัดขยะทั่วไป ครูและนักเรียนร่วมกันนำขยะที่เหลือใช้ มาทำงานประดิษฐ์ เช่น ถุงขนม ถุงพลาสติก และขวดพลาสติก กิจกรรมการกำจัดขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟเก่า โรงเรียนจะรวบรวม แล้วให้รถเก็บขยะเทศบาล มาจัดเก็บและทำลายอย่างถูกวิธี จากผลสำเร็จของโครงการสถานศึกษาปลอดขยะ ทำให้นักเรียนรู้จักการแยกขยะอย่างถูกวิธี สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียน ช่วยให้โรงเรียนและชุมชน เกิดการคัดแยกขยะอย่างสมบูรณ์ ตามโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School นั่นคือขยะเป็นศูนย์ โรงเรียนบ้านกุยแหย่ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ในการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม Zero Waste School มา ณ โอกาสนี้